อันนี้เนี่ยนะครับจะมีสถานการณ์ ที่กำลัง นะครับชี้ชะตากรรมของประเทศอยู่หลายประเด็น ประเด็นที่ร้อนแรงมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกรณีไทยกัมพูชา ซึ่งผมได้เคยพูดไว้หลายครั้งว่า ถ้าไทยกัมพูชาจะมีปัญหากันได้นั้น จะต้องไม่ใช่วันที่ตระกูลชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะสองครอบครัวนี้สนิทกันมาก คุณทักษิณมีบ้านอยู่ที่กลางกรุงพนมเปญ ลูกของน้องสาวก็เป็นดอง กับผู้แทนของซีกกัมพูชา มีความสนิทสนมกันอย่างยิ่ง โดยส่วนตัวผมก็รู้จักทั้งสมเด็จฮุนเซนนายพลฮุนมาเน็ตเจอกันหลายครั้ง ในชีวิตนี้ แต่พวกเราก็แยกแยะได้ ระหว่างการรู้จักส่วนตัว กับเรื่องผลประโยชน์ชาติโดยเฉพาะเรื่องดินแดน ดังนั้นเนี่ยนะครับ การทำหน้าที่ของนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมควบรองนายกฝ่ายความมั่นคงนั้น ได้สะท้อนให้เห็นซึ่งความอ่อนแอกันมาโดยตลอด และเป็นการพูดในลักษณะที่เสียเปรียบ ชี้ได้เลยว่าประเด็นที่คุณภูมิธรรมเนี่ยนะครับตั้งแต่กรณีลูกเรือไทยกับพม่าเนี่ย พูดเสร็จแพ้เลย สารภาพสิ้นว่าไปลุกล้ำน่านน้ำของพม่า มาครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน เมื่อคุณทักษิณบอกว่าเพิ่งคุยนะครับอย่างสนิทสนมกับสมเด็จฮุนเซน บอกว่าจะเปลี่ยนสนามรบให้เป็นสนามตะกร้อเนี่ยซึ่งใครก็ไม่ขำด้วยนะ